สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 69 คลิปนี้ขอเสนอโคตรมวยแห่งสยาม แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมปะทะกับโคตรมวยคุณขแมนั่นก็คือพลโสพรส่วนสไลบองโอนกัมพูเชีย นี่ก็เป็น EP หนึ่งที่ผมนำมาเรียรันใหม่ เนื่องจากคลิปเก่านั้นเป็นเสียงพากย์จากต้นฉบับ EP นี้อดใจไม่ไหวเลยต้องมาพากย์ใหม่ แล้วก็ลบคลิปเก่าออกไปน่าเสียดายยอดวิวตั้ง 500,000 กว่า ก็ไม่เป็นไร เรามาให้เสียงใหม่พากย์ใหม่บรรยายใหม่ด้วยผมเอง เพื่อไม่ให้เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา ขอฝากช่องใหม่ที่กำลังจะทำอยู่นี่ก็คือ สอดรู้ สอดเห็นเร็วๆนี้เร็วๆนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เรามาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัติกันสักนิดหนึ่งพลโสพร ขุนศึกพนมเปญอายุ 21 ปี น้ำหนัก 66 กิโลกรัมสูง 168 ชกมา 65 ครั้งชนะ 54 แพ้ 11 เสมอ 3 ส่วนแสนชัยของเราเป็นยังไงโคตรมวยแห่งสยาม ตอนนั้นอายุก็ 35 ปีน้ำหนัก 65 กิโลกรัมก็แสดงว่าต่อให้ 1 กิโลกรัม สูงเท่าเดิม 163 เซนติเมตรชกมา 325 ครั้งชนะ 274 แพ้ 49 เสมอ 2 แสนชัยเป็นชาวมหาสารคามมีคำขวัญประจำจังหวัดอยู่ว่า พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร เอาละ ต่างคนก็ต่าง จะในท่าพรหมนั่ง พรหมสีหน้าว่ากันไป พลโสพรก็อยู่ในท่าคุกเข่าพรหมสีหน้าอย่างสามคุ้ม ยังไม่เข้ามุม รอบทิศทางกันไปก่อนว่าอย่างนั้น แม่การไหว้ครูก็ต้องยกให้แหละที่มีความสวยงามเราก็จะนึกถึงบัวขาวถ้าย้อนไปดูตรงนู้นอีกไกลๆก่อนนึกถึงสกัดเพชรยินดีหรือสกัดพรทวีเป็นที่น่าประทับใจในการไหว้ครู ส่วนแสนชัยเองก็ไม่ใช่ย่อย ตำนานที่ยังมีลมหายใจ มียืนหยัดอยู่ในไทยไฟท์นี่10 กว่าปีครับเซ็นสัญญาน่าจะอายุนู่นแหละ57นู่นแหละถึงจะเลิก <laughs> 47สิอ้าว อาจารย์อรุณกุมุตชาติเรียกโน่นนี่นั่น เป็นยังไงเข้ามุม พี่เลี้ยงก็เตรียมถอดมงคลอ้าวนั่นก็ใครเอ่ยแวบๆให้น้ำถอดมงคล ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรักษ์เสียงหล่อขึ้นมาถอดมงคลให้แสนชัยว่าอย่างนั้น เป็นยังไง พี่น้องชาวเขมรหรือชาวกัมพูเชียนะครับ ช่วงนี้เราก็จะไม่เห็นมวยกัมพูชาที่จะมาต่อยในประเทศไทยเพราะเกิดข้อพิพาทเกี่ยวกับกุนขแมร์กับมวยไทยนั่นแหละ ก็เลยอดทำมาหากินก่อนหน้านั้นโอ้โห มาเป็นล่ำเป็นสันฝึกอยู่ในประเทศไทยต่อยมวยไทยเรานี่แหละอ้าวยกแรกแหกหมานครับพี่น้องอย่ากระพริบตา ย่ำแมงกิซอนก่อน อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมไม่มียกที่สองจบยกลงในยกเดียวเท่านั้นเอง ส่วนใครเป็นใครนั้นก็ไม่ต้องบอกเดาไปในใจก็แล้วกันอาจารย์อรุณอย่าบังอย่าบังครับ <laughs> โอ้โห ยังไง น้ำหนักก็ได้เปรียบแสนชัยไป1กิโลกรัม66กับ65ไม่เป็นไรโอ้โหถากหัวเสียวไปนิดหนึ่งโอ้โหเตะ2ชั้นครับพี่น้องกางเกงดำนี่แหละแสนชัย กางเกงขาว มวยจากกัมพูชา พรโสพล พลโสพร <laughs> อุ้ยยังไงโอ้โหศอกระวังนะ แสนชัยศอกเขาไม่ได้ใส่กระเป๋าไว้นะมีศอกเหมือนกันมวยกัมพูชาหรือมวยเขมรนี่แม่ศอกนี่ไม่ต้องห่วงครับแต่ละคนนี่ฝึก รับลมคมศอกมานี่เยอะเพื่อที่จะปราบเพราะว่ากำลังอาจจะมีน้อย การซ้อมกันอะไรไม่เหมือนคนไทยไง เขาก็ต้องหาอาวุธที่จะต้องผลิตศึก คือศอกนี่แหละสำคัญ เอายังไง แสนชัยสั้นกว่าเดินเข้าหาโอ้โหโดนถีบดอกนี้ กระเด็นไป300เมตรอุ้ยขวาแสนชัยโดนไปแล้วยังไง ไม่เป็นไรขยับเข้าหามันเคย ยับยับวัดระยะกันแค่นี้ยังไงยังไง โอ้โหดูดิรัดกุมมากเลยยกหัวไหล่ขึ้นสูงเลยนั่นน่ะ พลอ่ะพลยังไงพล โอ้โหยกหัวไหล่สูงไว้ก่อนโอ้ย แหวกกาดเข้าไปเลยยังไงเมฟเอสเลด โอ้ย ยาวเขียดขิ้งนิ่งนี่แม่ยังไม่ได้โชว์ม้าดีดกระโหลกก็โชว์ตอนสุดท้ายนี่นะเฮ้ย ตื่นแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยัง นอนคว่ำหน้าอยู่ ยังไงขอโทษขออภัยตามระเบียบอาจารย์เกียรติศักดิ์บุภาชาติแพทย์ประจำสนามของไทยไฟ ขึ้นมาดูแล นักมวยเพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นว่าอย่างนั้นกราบสี่ทิศ เป็นยังไงพิธีกรบนเวทีมีสโลให้ดูไหมเนี่ยฮะเอามีสโลให้ดูยังไงครับพี่น้อง ปักเข้าไปซ้ายนี่โอ้โหแหวกการเลยอุตส่าห์ยกหัวไหล่ ขึ้นตั้งสูงเนาะ ยังไงปักนี่ไงดอกนี่ไงเสียบเข่าไปอีกดอกโอ้โห มีบัตรไม่พอยังแถมเข่าไปอีกดอกหนึ่งจะเหลืออะไรนี่ปักเข้าไปเปี้ยงโอ้โหเข่าไม่โดนเข่าไม่โดนครับเข่าไม่โดน ล้มถูกจังหวะอุ้ยอ้า อุ้ยกองเชียร์ <laughs> จากไหนเนี่ยอ้าวเป็นหน้าที่ของพิธีกรบนเวทีเชิญครับคุณแมทธิว
And the winner by way of knockout in the first round is Thailand, Saenchai PK, Saenchai Muay Thai.
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ